เนื่องจากว่าการพัฒนาของตัวเมืองบุนเนื้อไปได้ะเข้เก่านะพี่น้องเนาะมาฮอดอยู่ชุดนี้ก็สามารถเบื้องเห็นได้การพัฒนาของเส้นทางเมื่อก่อนมาฮอดอยู่ชุดนี้ก็เป็นทางเดียวจะไปสู่เทศบาลเมืองบุนเนื้อแต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีการตัดทางไม่ไปทางเบื้องซ้ายนี้ก็เป็นทางเข้าสู่เทศบาลบุนเนื้อแล้วเป็นทางใหญ่ๆเนาะซองเลนเห็นบ่ เนาะมีเบื้องซ้ายเบื้องขวาแล้วก็นี้เป็นทางเก่าทางเก่าซึ่งไปผ่านบ้านนาแหลกบ้านบ้านเพียงดอคำเนาะก็ตั้งแต่มีทางหลวงทางใยทางไม่นี้เข้ามาทางนี้ก่อมิดเงียบพี่น้องมิดเงียบทุกคนจะเที่ยวผ่านก่นน้อยส่วนใหญ่ก็มีเพียงเสาบ้านอยู่สองบ้านนี้ส่วนใหญ่เนาะที่จะเที่ยวผ่านอยู่นี่นะแม้แต่ผู้เฒ่านี่ก็ไม่ได้เที่ยวเป็นเป็นปีด เป็นปีแล้วเนาะไม่ได้เที่ยวทางนี้ก็ตอนนี้พอดีที่ไปพานพี่น้องเนาะที่ไปพานก็เลยถ่ายวีดีโอไปพร้อมทุกคนเบิง้งขึ้นเบิงนะ้งเนาะสภาพตอนนี้เป็ียนจากไหนไปเอาไปรถก็รถบุกก็เลยเปืยอนไป ตอนนี้เบื้องหินป้ายบ้านสองบ้านเบื้องขวาบ้านนั่นแหละส่วนเบื้องซ้ายอยู่ปากทางเข้าเบื้องซ้ายนี่ก็มีมีป้ายบ้านเพียงรอกำเนาะก็สองบ้านนี้อยู่มอมอกันบ้านนั่นแหละอยู่ทางเบื้องขวาแล้วบ้านเพียงรอกำาก็เลียบทางเบื้องขวาเบื้องซ้ายหลังที่กลายทางเข้าบ้านนั่นแหละไป เส้นทางที่แยกเข้าไปอยู่เบื้องขวาที่มีรถสีฟ้ากำลังออกมานั้นก็คือทางเข้าบ้านนาแลบ้านนาแลเนาะ นี่คือบ้านเพียงดกคำมีลายยางที่เปลี่ยนแปลงก็คือบรรดาเหอนที่อยู่เข้มทางจำนวนหนึ่งยกย้ายออกไปและจำนวนหนึ่งก็มาสร้างติมเติมเนาะบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นกลางบ้านกลางบ้านเพียงดกคำอยู่เบื้องซ้ายมือก็มีวัดแล้วก็ยังมี หางฮานฮานนอยเนาะฮานไข่เครื่องอยู่ซองฟากทางย้อนการพัฒนาทางหลวงของเทศบาลควนพงศลีจุดที่พู้เหเเว้ากันในเมื่อกี้ผาให้เส้นทางเส้นนี้มีความเงียบเงาพอสมควรเมนแต่พอเมนพี่น้องระวังสองฟากทางก็ยังมิดเงียบลง และยะ่ผ่านมาเมื่อสองสามปีก่อนถนนห้นทางในบริเวณนี้มีรถเที่ยวไปมายังเป็นขบวนหลายพอสมควรพร้อมกับมีบรรดาห้างห้านนางพักพรหรเอือากินดื่มอยู่สองฝากทางให้พี่น้องได้นั่งพักพรเอาแหง ในปัจจุบันสิ่งเหล่านี้ก็ได้ห่างหายหรือว่าลดน้อยถอยลงมาเอาสังเกตเบื้องซองฝากทางเบื้องซ้ายเบื้องขวา ก็ยังบบหินการพัฒนาอย่างจะแจ้งเกี่ยวกับบรรดาหังหารหรือจุดบริการสังคมต่างๆลายเพียงใดลายอย่างเที่ยวนี้ก็ยังเหมือนเดิมซิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ เงื่อนบางลังก็ยกย้ายออกไปแน่ยาตื้ขึ้นสงสัยผู้คนที่จะเข้ามาจับจองดินอยู่บริเวณนี้บ่อยหลายหากว่าถึงดินอยู่บริเวณนี้เมื่อห6ปีก่อนเป็นที่จับตาอยากจับจองของหลายๆคน เขตแดนที่กำลังแลนี้ก็เป็นเขตคองสุมศนอาคา่าเึ่งปัจจุบันก็เข้าเป็นพลเมืองของบ้านเพียงนอกคำอยู่เบื้องซ้ายทางเทิงพุ้นมีสุมศนของอาคานะเศรษฐเมื่อก่อนก็เป็นบ้านเมืองนานเนาะซึ่งคนทัวต่อไปเะเ่อินมาบ้านเมืองนานมีทางเนะเคลนไปอยู่เบื้องซ้ายอยู่จุดนี้เนาะ เป็นทางขึ้นไปยู่สมว่วนกองอาคารเป็นบ้านของอาคารเมื่อก่อนความแอ,อัดอยู่เส้นทางของบ้านเพียโนอกคำยูจุดนี้แถวนี้ก็เป็นเขตหนึ่งที่มีความแอ,อัดลายพอสมควรเนื่องจากว่ามีทางขึ้นลง มีบรรดาห้าน่อมแปลงเกาพาให้มีรถเออัดหลายแต่ตอนนี้ทุกอย่างก็สะดวกสบายเนาะพี่น้องสะดวกสบายเส้นทางลงๆบริเวณนี้เหมาะแก่ก,การดำรงชีวิตยอยู่แบบครอบครัวยังสงบหลาย ตอนนี้กำลังแลนอยู่แขมน้ำพอเลี้ยวลงไปอยู่รุมน้อยนึงเนาะประมาณ6กเจ็ดเบนก็เป็นสายน้ำสายหนึ่งที่ไหลสุงเย็นยิงไปหน้าซำไดมันยิงเห็นการพัฒนาลายคืนพราะผู้คนมาจับจองที่ดินอยู่ใกล้ๆตัวเมืองเนาะตัวบ้านเพียรนอคคำนี่ก็เป็นตัวเมืองอยู่แล้วแต่ ทางไปหน้ายิงไปหน้าก่อนยิงไปเข้าใกล้เขตสุ่มสมที่มีผู้คนจำนวนหลายก็สำหรับบ้านเพียงเราคำก็ประมาณนี้เราพี่น้องเนาะ ทุกคนที่เบิ่งวิดีโอของเคมีเดียเสมอมาขอบใจเด้อ